สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำถักเชือกนะครับ Snake Knot นะครับผม ทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เราก็แบ่งเชือกครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงกลางอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราเส้นซ้ายมือนะครับ ขมวดขึ้นมานะครับ จับเป็นปมไว้ จับเป็นปมไว้อย่างนี้นะครับ นี่ เส้นขวามือนะครับสอดลงไปนะครับผม สอดลงไป โอเค สอดลงมาทางด้านซ้ายนะครับสุดเลยนะครับ ตรงนี้ จะอ้อมพันเส้นนี้มานะครับ แล้วก็ สอดเข้าไป ห่วงเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวอาจจะงง เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ มันจะทำ ซ้ำขั้นตอนนี้นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ อ่า ลองดึง ดึงให้แน่นนะครับ อ่ะ ถ้ายังไม่ทันมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะถัก เหมือนเดิมนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ขมวดขึ้นมา ขมวดขึ้นมานะครับ จับไว้นะครับ จับไว้นะครับ เป็นห่วงแล้วนะครับ เป็นห่วงแบบนี้นะครับ เส้นขวามือนะครับ สอดลงไป ดึงไปทางด้านซ้ายนี่แหละนะครับ ให้มันอ้อม อ้อมเส้นซ้าย มาสุดเลย ดึงให้มันสุดเลย มาอยู่ข้างบนแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเส้นเส้นขวามือเราเนี่ย อ้าวมาทางไหนนะครับ ห่วงไหนก็ไปห่วงนั้นนะครับ อ่าลองปรับนิดนึง โอเค ถ้ายังไม่ทันอีก ดูอีกนะครับ มันจะทำซ้ำขั้นตอนนี้นะครับ ขมวดด้านซ้ายขึ้นมาติดเลยนะครับ ให้มันติดนี่เลยนะครับ เส้นขวามือนะครับ สอดลงไปนะครับ สอดลงไป ดึงมาให้สุดเลยนะครับ มันจะอ้อมไปด้านหลังของเส้นซ้ายมือนะครับ แล้วก็สอดเข้าห่วง ห่วงที่ด้านซ้ายขมวดไว้ตอนแรกนั่นแหละนะครับ ปึ๊บ อ่าจัดนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ ขมวดด้านซ้ายนะครับขมวดด้านซ้าย เส้นขวามือนะครับสอดลงไป สอดลงไปนะครับ อ้อม ไปด้านซ้ายนะครับ อ้อมหลังของเส้นซ้ายมือเห็นไหมครับปึ๊บ อันนี้คือขมวดแรกของซ้าย สอดมันกลับมาคืนนะครับ สอดมันกลับมาคืนปึ๊บ จัดนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Snake Knot นะครับ สำหรับเงื่อนนี้ก็เอาไว้ สำหรับไปห้อยพวงกุญแจนะครับ หรือจะเอาไปทำเป็นที่ ติดกระเป๋านะครับ ติดตัวซิปไว้ดึงนะครับ มันจะเป็นเงื่อนที่สวยนะครับ อันนี้เป็นเชือกร่ม นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ